การทำงานใน Workshop นี้นะครับ เราจะใช้งานเครื่องมือ Horizontal Type Tool เนี่ยนะครับ พิมพ์ข้อความแล้วก็ตกแต่งข้อความนั้นนะครับ ให้กลายเป็นสีทองที่แวววาว แล้วก็ดูหรูหรานะครับ ในขั้นตอนแรกนี้นะครับ เดี๋ยวเราเปิดไฟล์ขึ้นมาก่อนนะครับ โดยให้เลือกใช้ไฟล์ที่ชื่อว่า Workshop 04 นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยนะครับ เดี๋ยวเราจะพิมพ์ข้อความลงไปด้วยเครื่องมือ Horizontal Type Tool นะครับ ผมจะคลิกนะครับ แล้วก็พิมพ์ข้อความคำว่า rustic gold นะครับ พิมพ์ข้อความบรรทัดแรกเรียบร้อยนะครับ enter นะครับ แล้วพิมพ์คำว่า gold ลงไป ทีนี้นะครับเราจะเห็นว่า ฟอนต์เนี่ยผมเลือกใช้เป็นแบบอังสนานิวนะครับ ซึ่งเป็นฟอนต์แบบมีเชิง คือถ้าหากว่าเราเลือกใช้ฟอนต์ตัวอื่นนะครับ ฟอนต์ที่เป็นลักษณะของตัวโมเดิร์นแบบนี้เนี่ยอาจจะไม่ค่อยเหมาะกับ สไตล์ของ Workshop ที่เราจะทำสักเท่าไหร่นะครับ เราสามารถเลือกใช้งานฟอนต์ตัวอื่นนะครับที่มีเชิง นะครับ อย่างเช่นฟอนต์ตัวนี้นะครับ ก็จะให้รูปแบบ ที่ดูหรูหราแล้วก็เหมาะสมกับการทำงานนี้พอสมควรนะครับ หลังจากที่เราเลือกรูปแบบฟอนต์เรียบร้อยนะครับ เราก็ มากำหนดนะครับในเรื่องของระยะห่างระหว่างบรรทัดนะครับโดยการเปิด Panel Character ขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นก็ให้ drag mouse ตรงบริเวณตัวอักษรตัว A ตัวนี้นะครับ ก็คือจะเป็นส่วนที่ใช้ในการกำหนดระยะห่างระหว่างบรรทัดนะครับ เราสามารถคลิกนะครับเพื่อลดระยะห่างได้นะครับ หรือถ้าหากว่าเราต้องการเพิ่มขนาดตัวอักษรให้โตขึ้นนะครับ ก็ไฮไลท์แล้วก็เพิ่มขนาดตัวอักษรใหม่ แบบนี้นะครับ เราก็จะได้ข้อความนะครับที่ดู ค่อนข้างเหมาะนะครับกับการทำงานใน Workshop นี้นะครับ หลังจากที่เราพิมพ์ข้อความแล้วก็จัดระเบียบเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะทำงานขั้นต่อไปนะครับ โดยการคลิกที่ปุ่ม Add Layer Style นะครับ แล้วเลือก Layer Style แบบ Bevel and Emboss นะครับ เสร็จแล้วนะครับในส่วนของ Style เนี่ยเราจะเลือกเป็น Inner Bevel เหมือนเดิม แต่เทคนิคนะครับเราจะเลือกเป็น Chisel Hard นะครับ สิ่งที่ได้ก็คือ ตัวอักษรเนี่ยนะครับก็จะดูมีเหลี่ยมนะครับเกิดขึ้นนะครับ ในขั้นตอนต่อไปเนี่ยเราจะมาปรับในส่วนของแสงเงาของตัวอักษรนี้นะครับ ให้มันมีความแวววาวมากขึ้นนะครับ โดยการไปที่ Highlight Mode นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราจะเปลี่ยนไปเป็น Linear Dodge Add นะครับ แล้วก็ในส่วนของ Shadow Mode นะครับ เราจะเลือกเป็น Linear Burn หลังจากนั้นนะครับก็ปรับค่านะครับ ตรงนี้เราอาจจะยังไม่เห็นผลลัพธ์ที่เด่นชัดสักเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าก็ทดลองปรับนะครับ คือถ้าหากว่าผลลัพธ์ตรงนี้ยังไม่ค่อยเหมาะสมเนี่ยเราสามารถกลับมานะครับทำงานในส่วนนี้ได้ในตอนหลังนะครับ ก็อาจจะเพิ่มในส่วนของ opacity ของ highlight mode เนี่ยเป็น 100% ขั้นตอนต่อไปนะครับ ให้คลิกที่ contour นะครับ เสร็จแล้วนะครับก็เลือกในส่วนของ contour นะครับ ไปเป็นรูปแบบอื่นๆนะครับ ลองทดลองคลิกนะครับ เราจะเห็นลักษณะของแสงสะท้อนที่ปรากฏบนตัวอักษรนะครับ ในรูปแบบที่แตกต่างกัน เราสามารถเลือกได้นะครับว่าต้องการให้เกิดความแวววาวในลักษณะไหน สมมุติว่าผมโอเคกับการเลือกรูปแบบ contour แบบ cone อันนี้นะครับ ต่อไปนะครับ คลิกไปที่ gradient overlay ครับ เราจะทำการปรับเปลี่ยนสีของตัวอักษรนะครับ ให้กลายเป็นสีทองนะครับ ในขั้นตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มต้นโดยการเปลี่ยนแถบสีใหม่นะครับ โดยให้คลิกไปที่ gradient ก่อนนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเราจะสร้างแถบสีขึ้นมา โดยให้โทนสีเนี่ยอยู่ในโทนสีทองนะครับ โดยการคลิกที่หลอดสีนะครับ แล้วเลือกสีใหม่ ทั้งหลอดทั้งสองสีนะครับ หลังจากนั้นนะครับให้ปรับค่าครับ เราก็จะได้ตัวอักษรนะครับที่ดูแวววาวนะครับ ถ้าหากว่าการทำงานตรงนี้นะครับ อาจจะยังดูไม่ค่อยเหมาะสมเนี่ย เราสามารถย้อนกลับไปปรับแต่งในส่วนของ Bevel and Emboss หรือว่าในส่วนของ Contour ใหม่ได้นะครับ เพื่อให้ได้ความแวววาว หรือว่าลักษณะแสงเงาที่ดูเหมาะสมขึ้นนะครับ ตรงนี้ผมมีความรู้สึกว่าไฮไลท์ค่อนข้างสว่างเกินไปนะครับ ผมจะกลับไปที่ Bevel and Emboss นะครับ แล้วก็ลด opacity ของ Highlight Mode ลงนะครับ เราก็จะได้ผลลัพธ์ของตัวอักษรในลักษณะนี้นะครับ ในขั้นตอนต่อไปนะครับ ให้เลือกที่ Inner Shadow นะครับ หลังจากนั้นนะครับเราจะเปลี่ยนสีนะครับของเงานะครับ ให้เป็นสีดำ เสร็จแล้วนะครับก็ปรับค่า opacity ครับประมาณ 50% แล้วก็ในส่วนของ Blend Mode นะครับ ก็เลือกเป็น Multiply เหมือนเดิม หลังจากนั้นก็มาทดลองปรับค่าครับ ตรงนี้จะเห็นว่าเงาสีค่อนข้างเข้มนะครับ จะกลับไปที่ Bevel and Emboss อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ลดค่าความเข้มของเงา ต่อไปนะครับเลือกที่ Inner Glow เราจะเลือก Blend Mode แบบ Linear Burn นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้กำหนดค่า Opacity ประมาณ 15% แล้วก็เลือกใช้สีดำนะครับ เราสามารถทดลองปรับค่าอื่นๆนะครับ เพื่อดูผลลัพธ์ได้นะครับ ต่อไปเลือกที่ Outer Glow นะครับ เสร็จแล้วนะครับก็เลือก Blend Mode เป็นแบบ Linear Burn เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เลือกใช้สีน้ำตาลเข้มนะครับ ปรับค่านะครับ แล้วก็ปรับค่า opacity นะครับประมาณ 35% นะครับ ก็จะเห็นว่ามีลักษณะของ เงานะครับที่อยู่ด้านหลังนะครับ สามารถทดลองปรับค่าอื่นๆดูได้นะครับ ถ้าหากว่าเงาเข้มไปเนี่ยเราอาจจะสามารถลดลงได้นะครับในส่วนของ opacity หรืออาจจะทดลองใช้สีอื่นนะครับ ถ้าหากว่า ภาพของเราสีของเราที่เราเลือกไว้ดูโดดจนเกินไป ในขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ให้เลือกมาที่ Drop Shadow นะครับ เสร็จแล้วนะครับให้เลือกสีดำนะครับ เป็นสีของเงา แล้วก็ในส่วนของ Blend Mode นะครับ เราจะเลือกเป็น Linear Burn นะครับ ปรับค่า opacity ประมาณ 40% นะครับ เสร็จแล้วก็ทดลองปรับค่าอื่นๆที่เหลือนะครับ เพื่อสร้างเงาให้กับข้อความ ถ้าหากว่าข้อความที่เราสร้างเอาไว้ครับ ยังดู ไม่ค่อย ลงตัวสักเท่าไหร่นะครับ เราก็สามารถย้อนกลับไปปรับแต่งในส่วนต่างๆได้นะครับ อย่างเช่นผมอาจจะกลับไปในส่วนของ Bevel and Emboss นะครับ แล้วก็เพิ่มค่า opacity ให้กับส่วนไฮไลท์ของภาพเนี่ยให้สว่างขึ้นนะครับ หรืออาจจะทดลองเปลี่ยนในส่วนของ Gloss Contour นะครับ เป็นแบบอื่นนะครับ เพื่อดูผลลัพธ์ว่า เราจะสามารถสร้างสรรค์ให้ข้อความนี้นะครับมันมีความแวววาวในลักษณะอื่นได้หรือเปล่านะครับ หรือถ้าหากว่าสีของตัวอักษรนี้นะครับมันยังดูไม่ค่อยเป็นสีทองที่สวยสักเท่าไหร่นะครับก็อาจจะกลับไปที่ในส่วนของ gradient overlay ครับแล้วก็ทดลองเปลี่ยนสีครับไปเป็นสีที่สว่างหรือว่าสดยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็อาจจะทดลองปรับค่าในส่วนอื่นๆนะครับ ไม่ได้ผลลัพธ์เป็นที่ต้องการนะครับเราก็คลิกปุ่มโอเคครับ เมื่อเสร็จเรียบร้อยเราก็จะได้ข้อความนะครับตัวอักษรในลักษณะของ Rustic Gold ที่มีสีทองแล้วก็มีความแวววาวแล้วก็หรูหรานะครับซึ่งเราสามารถนำตัวอักษรลักษณะนี้ครับไปใช้ ร่วมกับภาพถ่ายอื่นๆที่เราต้องการที่จะตกแต่งให้ภาพเหล่านั้นนะครับดูมีธีมหรือว่ามีอารมณ์ที่ดูหรูหราดูแพงนะครับก็จะทำให้ช่วยสร้างเสริมอารมณ์ของภาพให้ดูสมบูรณ์ยิ่งขึ้นได้นะครับ